ไปครับสปีดโบ๊ทเสียบ โอ้ศอกขวาเหมือนกันครับอาซี่ครับแข้งซ้าย โอ้ใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในศึกเพชรยินดี prydetv ครับ ในช่วงที่สองครับ นี่เลยครับฝ่ายแดงครับสปีดโบ๊ทครับอาซี่ครับ เดิมพันสองล้านนะคู่นี้ ดูครับ โอ้เนื้อตัวนี่ดีจัดเลยครับฝ่ายแดงครับสปีดโบ๊ทครับ เลทตอนนี้แดงต่ออยู่สองหนึ่งครับ อาซี่พยายามจับในครับสู้ในครับสู้เข่า เออมายกสาม ไปไปโอ้ย หมัดตรงไปครับสปีดโบ๊ท สายหลุดครับ ซ้ายไปครับ จับในครับอาซี่ครับ เสียบซ้าย ตีขวา โอ้เข่าดีเลยครับฝรั่งตัวนี้ครับ แหมพม่านะ ฝ่ายแดงนี่พม่าครับเจอฝรั่งครับ เดิมพันสองล้านเลยอ่ะโอ้ยเสียบซ้าย ซ้ายไปครับซ้ายไปครับ สปีดโบ๊ทเคาะล่างไปครับอาซี่ เสียบขวาครับ สู่เข่าตีไปอาซี่เสียบไปอาซี่เสียบไป แต่สปีดโบ๊ทก็เสียบเหมือนกัน โอ้ยนายดำได้ดีเลยครับฝรั่งครับ ตีไปครับ เสียบไปครับโอ้โหแข้งขวา ซ้าย เดี๋ยวไปก่อนครับอาซี่ครับพยายามบี้ครับ โอ้โหโดนเขี่ยขาหน้าล้มไปครับ จับในครับอาซี่เสียบขวาหูเสียบขวาอุ้ย แข้งขวา แข้งซ้าย โอ้ยนอกกับในครับคู่นี้ครับ เสียบไปโอ้ยอย่าหมดแล้วกันครับ โคตรเดือดเลยครับคู่นี้ เอาในครับจับในอาซี่โอ้ยเสียบขวา มาดิยันออกไป ยันคืนครับสปีดโบ๊ทครับอยากเข้าในอีกแล้วครับ อาซี่แทงขวา เสียบซ้ายสปีดโบ๊ท ไอเสียบไปไอ พลิกมา แหมอย่าแผ่วนะอย่าแผ่ว จับกูจับคอได้เสียบขวาเน้นๆเสียบขวาเน้นๆงัดศอกซ้ายครับสปีดโบ๊ทฉางออก แข้งซ้าย ขอล่างไปโดนมาตรงเสียบขวา เสียบขวาก้มหน้าก้มตาเดินเสียบอย่างเดียวครับ อาซี่ครับ เสียบซ้ายโอ้ย โอ้ยแข้งขวาหมดยกที่สามครับ มาครับยกสี่ปล่อยตัวมาครับข้ามมาอยู่ที่น้ำเงินแล้วครับเลทตอนนี้ครับน้ำเงินต่ออีกสองหนึ่งโอ้ยหัวกั้นคอไปครับสปีดโบ๊ทครับ แม่ขวาหลุด ขวาหลุด เสียบขวาไป ไอ้จับในครับอาซี่สเต็ปเดิมครับจับในตีเข่าแข้งขวาครับ นอกกับในครับ แข้งซ้ายเสียบขวา ตี ตีโอ้ยเน้นเน้น โอ้โห โอ้ใครบอกฝรั่งเข่าไม่เป็นนี่ต้องดูเลยครับอาซี่ครับแข้งซ้าย ตีหูแล้วดูแม่ดูตวัดตีเน้นๆเสียบไปครับ แข้งซ้ายครับสปีดโบ๊ทโอ้โหโดนเหลี่ยมกวาดล่างหล่นลงไปครับ โอ้มุมน้ำเงินนี่กระโดดเทเลยครับโอ้โหดูแล้วขึ้นคอได้ครับจับในตีเน้นๆว่าไงเสียไปโอ้ยสปีดโบ๊ทก็คืนทันควันเหมือนกันครับไอ้ พยายามงัดศอกครับศอกมาช่วยครับเสียไปครับอาซี่ครับตีไปครับ เสียบโอ้สองเข่าสปีดโบ๊ทตี ดวลเพลงเข่ายัดซ้ายโอ้ยโดนศอก โหดเดือดเลยตี เสียบโอ้ยยังไงศอกมั่วหมดแล้วแทงขวาแทงขวา งัดศอกซ้ายงัดศอกขวา แลกกันคนละทีครับตีเสียบตีตีโอ้ยปอดใครแข็งแรงกว่ากันครับปอดใครแข็งแรงกว่า ดันออกไปครับสปีดโบ๊ทเสียบ โอ้ยศอกขวาเหมือนกันครับอาซี่ครับแข้งซ้าย โอ้ใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ โอ้ไม่มีใครยอมใครครับมีพักหายใจนิดนึง เอาไม่ลงครับสปีดโบ๊ทตี เสียบไป ตีหูแทงไป เสียไปโอ้ยเสียไปด้วยความใหญ่ของอาซี่ศอกขวางัดขวาคืนครับแข้งซ้าย โอ้โหแม่ทำให้รู้ถึงความฟิตซ้อมของทั้งคู่เลยครับ โอ้ไม่ฟิตจริงนี่หมดไปตั้งนานแล้วนะ ดูครับโอ้หมดคืออะไร หมดคืออะไรคู่นี้หมดคืออะไร ไอ้ โอ้ไม่มีหมดครับน้ำมันนี่เต็มถังตลอดนะยัดขวา จับนายตี ตี แหมสปีดโบ๊ทนี่ก็ไม่ยอมครับมาดิในก็ในครับ เสียบขวาแข้งซ้ายแข้งซ้าย อาซีนี่โอ้ศอกขวา แข้งแข้งขวาโอ้ยสวนมาดิ แข้งกับเข่ เสียบโอ้โหสองเข่า ทั้งตีทั้งแทงทั้งตีทั้งแทงทั้งตีทั้งแทง เสียบไปโอ้โหดูเข่า แค่เข่าฝรั่ง เข่าฝรั่งเสียบไปเสียบไปสองเข่าหมดยกที่สี่โคตรเดือดเลยครับ โอ้โห มาครับยกสุดท้ายครับ โอ้ใครจะได้ชิงเงินเดิมพันสองล้านน่ะ โอ้ยสามแข้งเลยครับสปีดโบ๊ทซ้าย แต่อาซี่นี่ก็จับในพยายามติดตัวอย่างเดียวครับติดตัวอย่างเดียวเสียบโอ้โหเสียบติดตัวแข้งขวา ขวาไปอีกโอ้ยจับเสียบขวาเสียบโอ้ยดูดิแทงยีสะดุ้งทีครับสปีดโบ๊ทครับ เสียบไป เดี๋ยวว่าไงว่าไงพักหายใจพักหายใจหน่อย ศอกขวา ไล่แขน ไล่แขนตีสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทยัดขวาตี อาซี่อาซี่ก็ตีตีมาดิ มาดิไม่มียุบครับคู่นี้ครับ แลกกันเดือดเดือดไปเลยครับ โอ้โหดมันเลยครับแข้งซ้ายจับในอาซี่ตี อาซี่ตีอาซี่ตี ตี ตีสปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ทต้องตีบ้าง ตีโอ้โหแลกกันเลยครับทีต่อทีครับ โอ้แข้งขวา แข้งขวาการคอ โอ้ไม่มียุบเลยครับอาซี่ครับเสียบซ้าย เออระวังกระจับกันด้วยครับ โอ้ดูครับสุดยอดสปีริตครับไม่มีงองแงครับสปีดโบ๊ทครับ โอ้ยคืนการคอเสียบขวา เสียบซ้าย คืนการคออีกแล้วครับแข้งขวา โอ้ยแข้งขวาแข้งกับเข่าครับแข้งกับเข่า โอ้โหเดินใส่กันไม่พักหายใจเลยครับโอ้ดันติดเชือกแทงไว้แทงไว้โอ้เสียบดันติดเชือกเลยครับ หมดคืออะไรคู่นี้หมดคืออะไร หมดคืออะไรศอกขวาครับอาซี่โอ้ยโดนศอกเหมือนกันครับสปีดโบ๊ท ตีเสียบเสียบ เสียบตี ตีตีโอ้โหตีด้วยความใหญ่ครับบดคามุมเลยครับโอ้อาซี่ครับ สปีดโบ๊ทแข้งโอ้แข้งซ้ายไปตีแข้งขวาตีเข่า ก้มหน้าก้มตารับจ้างตีเข่าอย่างเดียวครับอาซี่ครับ ใส่ไม่หยุดเลยซ้ายไปเข่าหนึ่งโอ้โห โคตรมันเลยครับ โอกาสเล่นหมดวินาทีสุดท้ายเลยหรือเปล่า <coughs> แข้งซ้าย ต่อขวา มาดิขวาหลุด ซ้ายไปเสียบอย่างเดียวรับจ้างตีเข่า รับจ้างตีเข่าครับโอ้โห แข่งขวาเสียบขวา โอ้โหโคตรมันเลยอ่ะไม่รู้ราคาอะไรหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหทั้งฮอนี่ยืนตบมือให้เลยครับคู่นี้ครับ โอ้โคตรมันเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวรอดูผลการชูมือครับ มาดูครับว่าคะแนนทั้งสุดท้ายครับ หันไปทางน้ำเงินครับโอ้อาซี่ครับ โอ้อาซี่เป็นฝ่ายชนะครับ โอ้โคตรสุดยอดเลยครับ แม่ออกใครก็ได้อะคู่เนี้ย โอ้ทำดีแล้วครับสปีดโบ๊ทก็ชกดีแล้วครับ โอ้แต่เป็นอาซี่ครับ แอบเป็นคนคว้าเงินเดิมพันไปก็สองล้าน โอ้เสียฟิวครับโหกอดเลยครับ โอ้สุดยอดครับมันแล้วมันมันมากครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้สุดสุดมันเลยครับใครไม่ดูนี่พลาดจัด